ในวันพรุ่งนี้ประชาชนและพุทธศาสนิกชน จังหวัดจันทบุรี จะได้มีโอกาสร่วมทำบุญเนื่องในเทศกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือวันออกพรรษาและต่อด้วยประเพณีตักบาตรเทโว ในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2556 โดยได้มีหลายภาคส่วนนะคะออกมาเชิญชวนให้ประชาชนไปร่วมทำบุญเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามไว้ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
เหลือเวลาเพียง1วันจะเข้าสู่เทศกาลวันออกพรรษาที่ประชาชนและพุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมกันทำบุญในช่วงออกพรรษานี้ ซึ่งวันออกพรรษาเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ซึ่งถือเป็นการสิ้นสุดระยะการจำพรรษา หรือการออกจากการอยู่ประจำที่วัดในช่วงฤดูฝนตลอด3เดือนของพระภิกษุสงฆ์โดยวันออกพรรษาตรงกับวันที่ 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี ซึ่งในปีนี้วันออกพรรษาตรงกับวันที่ 19 ตุลาคม 2556 วันออกพรรษาพระสงฆ์จะประกอบพิธีทำสังฆกรรมใหญ่ที่เรียกว่ามหาภาวนาในวันออกพรรษา ซึ่งถือเป็นการเปิดโอกาสให้ภิกษุสงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนกันได้ เพราะในช่วงเข้าพรรษาพระสงฆ์บางรูปอาจมีข้อบกพร่องที่ต้องแก้ไข และให้ผู้อื่นว่ากล่าวตักเตือนได้ทำให้ได้รู้ข้อบกพร่องของตนเอง และเปิดโอกาสให้ซักถามข้อสงสัยซึ่งกันและกันด้วย พร้อมกันนี้ขอให้พุทธศาสนิกชนได้นำคำว่าภาวนาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดประโยชน์ เพื่อเป็นการปรับปรุงตนเองและการอยู่ด้วยกันในสังคมอย่างสงบสุขอย่างเช่นพระภิกษุสงฆ์
เจริญสุขสวัสดีพุทธศาสนิกชน ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกๆท่าน นี่ก็ใกล้วันจะออกพรรษาแล้ว วันเสาร์ที่ 19 เป็นวันออกพรรษา และเป็นวันมหาภาวนาด้วย และก็วันที่ 20 เป็นวันอาทิตย์วันตักบาตรเทโว ดังนั้นก็ขอเชิญชวนพุทธบริษัททั้งหลายที่ อยู่ใกล้วัดใด ก็ไปทำบุญในวัดนั่น เป็นวันออกพรรษาเป็นวันสำคัญที่พระภิกษุสงฆ์ได้จำพรรษา3 เดือน พอครบ3 เดือนวันที่ 19 นี่ก็ วันนั้นเป็นวันสุดท้ายก็คล้ายก็เป็นวันมหาภาวนา ดังนั้นวันเช่นนี้หายากมาก ถ้าพุทธบริษัททั้งหลายอยู่ใกล้วัดไหนก็ขอให้ไปวัดนั่นก็แล้วกัน หรือถ้าหากก็ เป็นไปได้ วัดที่เขายังยากยังจนอยู่ก็ไปวัดนั่นก็ดี นั่นอาตมาภาพก็ขอเชิญชวนทุกๆท่าน ได้ไปทำบุญตักบาตรกัน ในสถานที่ต่างๆ ใกล้วัดไหนก็ไปวัดนั่น ทุกๆคน เพราะเป็นวันที่วัน ออกพรรษาแล้วก็เป็นวันตักบาตรเทโวโรหณสูตรด้วย ขอเชิญทุกๆท่านได้ไปสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีร่วมกันทุกๆคน เจริญพร
และหลังจากวันออกพรรษา1วันคือแรม1ข้ามเดือน 11 จะมีการทำบุญตักบาตรเทโว โดยอาหารที่นิยมนำไปใส่บาตรคือข้าวต้มมัดและข้าวต้มลูกโยน โดยหลายภาคส่วนของจังหวัดจันทบุรีได้ร่วมกันจัดงานวันตักบาตรเทโวขึ้นตามวัดต่างๆ ตามประเพณีและความเชื่อของแต่ละท้องถิ่น โดยแต่ละแห่งจะมีเอกลักษณ์และความน่าสนใจแตกต่างกันไป ซึ่งจังหวัดจันทบุรีได้ขอเชิญชวนประชาชนและพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมกันทำบุญในช่วงเทศกาลวันออกพรรษา และร่วมประเพณีตักบาตรเทโวประจำปี 2556
พรุ่งนี้นะคะเป็นวันเสาร์ที่ 19 นะคะ ก็เป็นวันออกพรรษานะคะ ก็ขอเชิญชวน พ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ไปร่วมกันตักบาตรทำบุญ ในวันที่ 19 วันออกพรรษานะคะ แล้วก็วันที่ 20 ก็จะเป็นการตักบาตรเทโวนะคะ ก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ
กิจกรรมรับตอนนี้ก็คือช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับ เราก็มีตักบาตรเทโวเหมือนกัน มีหลายที่นะครับเลือกดูได้ทางเจ้าเหล่าหลามเสด็จก็มีนะครับ ทางอบตร่วมกับผู้ประกอบการ
ก็เนื่องจากในวันที่ 19 ตุลาคม คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เป็นวันออกพรรษานะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดจันทบุรีทุกท่านนะครับได้ไปร่วมทำบุญนะครับในวันออกพรรษาวันที่ 19 นะครับ แล้วก็วันที่อาทิตย์ที่ 20 นะครับ เป็นการตักบาตรเทโวในช่วงเช้านะครับ ก็กราบเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ไปร่วมทำบุญในวันออกพรรษาในปี 2556 นี้ร่วมกันทุกคนครับผม
ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีได้ส่งเสริมให้ประชาชนและพุทธศาสนิกชนได้ทำบุญใหญ่ร่วมกัน พร้อมกับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดของจังหวัดจันทบุรี เพื่อเป็นการอนุรักษ์เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นให้คงอยู่ และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ร่วมประเพณีตักบาตรเทโวที่จังหวัดจันทบุรีประจำปี 2556 นี้ ปิตินที่มาพรถ่ายภาพ อมรรัตน์เสถียรวัฒนกุล ทีมข่าว CTV รายงาน